เหรียญนี้เจ้าของเช่า120 บาท ผมบอกถามเขาถามว่าเฮีย120 บาทแม่งมีจริงเหรอวะ สงสัยมากเลยคาใจมากเลย เขาบอกเหรียญนี้120 บาท ผมบอกเฮ้ยมันถูกขนาดนั้นเลยบอกสมัยก่อนเหรียญไม่มีคนเล่นอันนี้คือเรื่องจริงนะ เหรียญนี่ไม่มีคนเล่นแต่อย่างนี้มีราคานะ อย่างนี้องค์หลายร้อยองค์นี้หลายร้อยนะ องค์นี้หลายร้อยแต่ หลวงปู่ภูพันกว่า องค์นี้หลักร้อยนะครับปัจจุบันหลวงปู่เผือกแพงกว่าหลวงปู่ภูนะปัจจุบันนะเมื่อก่อนตรงนี้ผมจำได้ว่าเขาน่าจะบอก400หรือ500 บาทนะเนี่ย50 กว่าปีก่อน400-500 องค์นี้พันกว่า ปัจจุบันแบบนี้แพงกว่านะหลวงปู่เผือกแพงกว่าถ้าสวยกับสวยเท่ากันปู่เผือกแพงกว่า นะครับมันขึ้นอยู่กับยุคสมัยด้วย นี่ อ่ะอย่างน้อยมาดูปู่จันทร์แล้วกันปู่จันทร์เนี่ยต้องยอมรับเลยนะ เป็นเหรียญที่เก๊เหมือนมากนะครับ โอ้โหคนทายเยอะมากคนชอบนะดูท่าทางจะชอบตัวเลขกันนะทายเรื่องราคาเงินกันใหญ่เลย เงินสมัยก่อนแพงถูกแล้วครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยทองบาทหนึ่ง300 กว่า แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คนเล่นพระมีน้อยมาก คนที่เล่นพระเนี่ยมีน้อยมากๆจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าพระเนี่ย คนเนี่ยไม่ค่อยยอมรับให้การยอมรับเรื่องการเช่าซื้อขายพระต้องบอกว่าการซื้อขายพระเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับ และยิ่งสมัยก่อน 50-60 ปีก่อนเนี่ยใครส่องพระนี่มึง พูดภาษาบ้านๆเลยนะ มันต้องแอบส่องกันนะ อายคนอื่นเขานะไม่งั้นคนอื่นจะบอกเฮ้ยมึงขายพระกินกันว้ายมึงดูพระเฮ้ยมันจะดูแบบเหมือนเป็นพวก กุยอะ ภาษาจีนเขาเรียกกุยอะเหมือนเป็นพวกนักเลงพวกเหมือนพวกไม่มีอะไรทำอะนะครับสมัยก่อนจริงๆนะอาจจะต้องยอมรับนะ มันเป็นตั้งแต่สมัยเมื่อ 50-60 ปีก่อนใครหยิบพระมาส่องเนี่ยคือรู้เลยว่า แม่งคนละชั้น อันนี้พูดจริงๆนะ คำพูดผมนี่ผมพูดจริงๆผมถามเซียนรุ่นเก่ารวมถึงตัวผมเองผมเล่นมา30 ปีแล้วนะครับเล่นมา30 ปีผมก็จะรู้ตัวเองเลยว่าสมัยก่อน30 ปีก่อนแม่งการส่องพระนี่คือมึง ต้องแอบส่องอะนะครับ ถ้าไม่แอบส่องเนี่ยมันเหมือนพอมาส่องกันต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมึงทำอะไรกันเนี่ย มึงมาดูพระอะไรกันเนี่ยมันดูกลายเป็นว่ามันดูแล้วแบบ เหมือนพวกภาษาจีนนะเขาเรียกเกี่ยวกุ้ยเกี่ยวกุ้ยก็แบบเหมือนพวก นักเลงไม่มีอะไรทำพวกว่างงานเนี่ยก็จะมาส่องพระกัน เฮียคนเนี้ย เขาก็สะสมพระทั้ง 50-60 ปีก่อนผมถามว่าแล้วเฮียเงินเดือนเท่าไหร่ เขาบอกเงินเดือนผม300 กว่าบาทโอ้เงินเดือน300 กว่าบาทนี่เยอะหรือน้อยบอก ก็เยอะนะในยุคนั้นแต่พระองค์นี้120บอกโหแม่งเงินเดือนครึ่งหนึ่งเลยว่ะ บอกว่าไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง1 ใน 3ของเงินเดือนเขาเลยไง แล้วองค์เนี้ย200แม่งครับเงินเดือนเขาเลยไง200เท่ากับแม่งครึ่งเดือนแล้วอ่ะ เขาเลยบอกว่านี่คือแพงมากนะในสมัยก่อน ถึงเข้าใจว่าสมัยก่อน300 200นี่มันคือเงินใหญ่ นะให้ดูกัน เหรียญนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า เก๊โคตรเยอะ เก๊โคตรเหมือนนะครับแล้วด้านหลังมี3บล็อกเหรียญนี้ต้องเป็นเหรียญปั๊มกระบอกนะครับ ปั๊มกระบอกจากหลังมาหน้าถ้า เป็นเหรียญปั๊มจากหน้าไปหลังเก๊เลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ รอยซุยอยู่ด้านหน้า รอยเรียบอยู่ด้านหลังเห็นไหมนี่ด้านหน้านะ อันนี้ต้องปั๊มกระบอกจากหลังมาหน้า เท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่เก๊เลยนะ เก๊โคตรเหมือนอะ รุ่นนี้เก๊โคตรเหมือนนะต้องระมัดระวังนะด้านหลังมี3บล็อกด้วยนะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเจอบล็อกเนี้ย ที่เราจะเห็นบ่อยๆมันจะมีบล็อกขีดข้างในนี้ เดี๋ยว ถ้ามีบล็อกขีดข้างในนี้นะครับ จะเป็นบล็อกที่เก๊เหมือนมาก นะครับแล้วบล็อกนั้นเป็นบล็อกที่ถอดเก๊อยู่บล็อกเดียว แต่พอมันด้านหลังเนี่ยพอเรามาเจอบล็อกนี้ปุ๊บ คนก็จะบอกเหรียญนี้เก๊เพราะมันไม่ตรงกับบล็อกนั้นเพราะสมัยก่อนหนังสือมันจะชี้ตำหนิแค่บล็อกนั้นไงบล็อกที่มีขีดด้านในเนี่ย ถ้ามีขีดด้านในเนี่ยก็ต้องดูตำหนิต่างๆดูขอบข้างดูอะไรต่างๆพอเจอบล็อกนั้นเนี่ย คนก็จะบอกเฮ้ยต้องดูให้ดีนะเก๊เหมือนแต่พอมาเจอบล็อกนี้เขาบอกว่าแบบเนี้ยแม่งเก๊เลยนะครับเพราะไม่ตรงกับบล็อกนั้นเพราะว่าอักขระยันต์ทุกอย่างตัวหนังสือทุกอย่างคนละบล็อกกันเลยนะครับเนื่องจากด้านหน้ามีบล็อกเดียวด้านหลังมี3บล็อก นี่3แม่พิมพ์นั่นเองนะครับ ผมมาแยกแยะว่ามันมีทั้งหมด3แม่พิมพ์เนี่ย มีคนเคยซื้อเหรียญหนึ่งไป สมัยก่อนนะซื้อคนอื่นไป น่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะกระไรพอๆกันเลยเนี่ย 30,000 กว่าบาทเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้ว 30,000 กว่าบาท ซื้อเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าเขาไปให้คนอื่นดูเนี่ยทุกคนดูของเขาเก๊หมดเลย ผมบอก ไม่เป็นไรพี่มาขายผมได้ผมซื้อเหรียญนี้ผมแท้แน่นอน เขาบอกเขาซื้อมา 32,000 มั้งสมัยก่อนบล็อกเนี้ยบล็อกไม่มีขีดด้านในเนี่ย เขาซื้อ 32,000 ผมบอกงั้นไม่เป็นไรพี่ขายผมได้ผมให้กำไรพี่1,000เขาก็ขายผมเลยบอกโอ้โหคุณบอยเขาเรียกบอยไม่ได้เรียกคุณบอยนะเขาเรียกบอยตอนนั้นผมสัก10 กว่าปีผมก็30ต้นๆอย่างเงี้ย เขาบอกว่าบอย งั้นพี่ขายบอยแล้วกันแม่งปวดหัวว่ะขายไปทีไรคืนทุกที ผมไม่เป็นไรพี่ขายผมได้ผมเป็นคนจอมแยกบล็อกอยู่แล้วบล็อกนั้นไม่มีเก๊ก็ไปบล็อกเนี้ยบล็อกนี้แหละสมัย10 กว่าปีก่อนนะผมซื้อเสร็จปุ๊บ ผมขายไปก็โดนคืนเหมือนกัน <laughs> ผมซื้อ 32,000 33,000 แต่ตอนนั้นอ่ะผมขายไป 35,000 นะครับปล่อยไป 35,000 สมัยก่อนสุดท้ายก็เอามาคืนเหมือนกันนะครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนส่วนใหญ่จะรู้แค่บล็อกเดียวคือบล็อกด้านหลังมีขีดด้านใน นะครับ เซียนที่เล่นอยู่พอเจอบล็อกนี้ปุ๊บเจอบล็อกที่ไม่เหมือนในหนังสือในตำราเล่มเก่าเจอบล็อกนี้ปุ๊บแม่งไม่กล้าซื้อเลยบอกเก๊หมดเลย แต่ที่ไหนได้เป็นบล็อกแท้ที่ หายากแล้วไม่ค่อยได้หมุนเวียน นะครับกลับกลายว่าบล็อกนี้ถ้าเจอแล้วแท้เลยสมัยก่อนนะครับ ผมก็สรุปสุดท้ายก็รับคืนมาอยู่ดีนะขายไปก็โดนคืน2 ครั้ง 3 ครั้งสุดท้ายนะครับก็ขายให้กับคนที่มีความรู้นะครับไปเหมือนกันกำไร1,000เหมือนกัน <laughs> นะครับถ้าวันนั้นนะครับเหรียญนั้นยังมาอยู่วันนี้ก็แสนกว่าบาทเหมือนกันนะเอามาขายผมได้เอามาขายคืนผมได้นะถ้าพูดถึงนะถ้ายังอยู่กันนะเอามาขายคืนผมได้นั้นขายไป 33,000 34,000 นะครับวันนี้ก็แสนกว่าบาทเอามาขายผมได้ นะครับ